สปินเนอร์ 6 นะครับ วันนี้จะลงหมาย ห้วยบ้างนะฮะ ไปลองดูครับ สปินเนอร์เป็นเหยื่อดำน้ำนะครับ มันก็ มองไม่เห็น action ด้านบน มันก็ทำให้ไม่ค่อยเร้าใจนะฮะ บางคนก็ไม่ค่อยชอบใช้ แต่พูดถึงประสิทธิภาพได้ผลดีนะครับ ก็เน้นเลาะลิ่งนะครับ ตาม step ปลาเข็มไล่มาเป็นกระบวนเลยนะครับ หญ้าที่อยู่กลางน้ำนะครับ อุ้ยโดนครับ <coughs> สปินนะฮะ สปินโดนอะไรเข้าครับ อ๋อ สปินโดนไอช่อนห้วยเสนงแล้วนะครับ หลุด ครับ ปลาช่อนห้วยนะครับโอ้โหน้ำใสมากตัวก็เลยใสตามนะฮะ น่าจะมีประมาณไซส์นี้แล้วมั้ง ไป ครับ สปินเนอร์ 6 นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ไม่ร้อน ก็มีเมฆสลับเนี่ยนะฮะ ตีผ้า บัวนะครับ เพื่อจะเจอกระสูบหลบตรงใต้บัวนะ ปลาเข็มเยอะจริงๆเลยนะครับ น้ำใสแจ๋วเลยนะครับโอ้โหเห็นพื้นชัดมาก ตรงกลางน้ำอย่างนี้ช่อนจะอยู่หรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีชะโดกับกระสูบนะครับที่จะอยู่ เงียบนะครับ ไปย้ายครับ ก็ตีได้ตลอดแนวเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะประลองฝีมือก็มาได้เลยนะครับ มีคนเบิกทางให้เรียบร้อยแล้ว โดนครับกระสูบครับ <coughs> โอ้แรงดีมากเลยครับเป็นกระสูบจุดนะฮะ อย่าเพิ่งหลุดนะไอ้น้อง ขอโชว์ตัวพี่ก่อน อ้าวหลุดจริงๆโอ้โห อุปสรรคมันเยอะครับไม่เป็นไรลองไหม ติดบัวนะฮะก็เลยหลุดไปเลย หมายนี้ลุยอย่างเดียวเลยนะครับรองเท้าไม่เกี่ยว อุ๊ย เรียบร้อยครับกระสูบ สูบจุดครับโอ้โห ชาร์จเร็วมากเลยนะครับ ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ปล่อยเดี๋ยวก็ปล่อยใจเย็น นะครับ กระสูบจุดห้วยนะครับ ยังเล็กอยู่เลย กับกัดสปินเนอร์นะครับ ไป แรงมันดีจริงๆเลย เรียกว่าปลาป่านะครับก็ประมาณนี้ ตกใจ ไปลูก แหมดิ้นจะหมดแรงเลยเห็นไหม ไป โอเคสปินเนอร์นะครับเดี๋ยวลองใหม่ มันเงาแวบหน้ากัดซะเหลือเกินนะฮะสปินเนอร์ บัวยังชอบเลยนะครับย้ายครับ อยู่นู่นเลยนะฮะอาจจะ ย้อนแสงนิดๆนะครับ ผมก็จะเน้นตรงกอบัวนะฮะ <coughs> ถ้าลากไปตรงกอบัวได้ ถ้าไม่เกี่ยวบัวซะก่อนนะ <laughs> ย้อนแสงหน่อยนะครับ ไม่มีที่ตีแล้วนะฮะ นอกจากทางนี้นะครับ เดี๋ยวเมฆก็มาบังแล้วนะครับ แป๊บหนึ่ง โดนครับ โดนครับ กระสูบครับ โดนกระสูบแล้วนะครับ แหมมันย้อนแสงพอดีนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยอยากตีทางนี้นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะฮะ กระสูบจุด ใจเย็นๆลูก ปล่อยมันเดินนะครับ ไป ไหวป่ะเนี่ย โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวเดินไปหน่อยนะฮะ หมายลุยเลยนะครับวันนี้ ลึกแล้ว แต่ย้อนแสงนิดนึงนะครับ เอาโดนอีกแล้วนะฮะ โดนกระสูบนะครับ เดี๋ยวรีบปั่นมาหน่อยเดี๋ยวเกี่ยวบัว นั่นว่าแล้วเห็นไหม ครับ นี่ก็ ตัวที่4แล้วนะครับ หลุดไปตัวหนึ่งก็ แต้มก็3นะครับ สูบจุดนะฮะ ตัวนี้เกล็ดสากมากเลยนะครับ มีจุดขาวๆ เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ ไป3แต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองใหม่ผมรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็น <laughs> เหมือนจะตีโดนฝูงเขาหรือยังไงไม่แน่ใจลองใหม่สิ ทางย้อนแสงเนี่ยนะฮะ ก็ขยับมาแบบพยายามจะไม่ให้มัน ฉายไปทางที่พระอาทิตย์นะครับ แสบหน้ามากเลย สรุปสปินเนอร์วันนี้นะครับก็ตกกระสูบไป3นะครับ ไม่ใช่ สรุปสปินเนอร์วันนี้ครับก็ตกกระสูบไป4นะฮะหลุดไป1แล้วก็เก็บมาได้3นะครับแล้วก็ช่อน1นะครับ ยืนตรงนี้ก็ไม่ไหวนะแสบหน้ามากๆเลย ไปเดี๋ยวจะขอลาทุกท่านด้วยภาพนี้นะครับ